อายุงานผ่านโปรนะฮะก็สามารถออกรถได้เลยบางที่อาจจะ3เดือนบางที่อาจจะ6เดือนหรือว่าบางที่อาจจะแค่เดือนเดียวเพราะนั้นนะครับเป็นเจ้าของ4ประตูง่ายๆเพียงแค่ผ่านอายุโปรการทำงานให้ครบสมบูรณ์เรียบร้อยและมาเอารถกลับบ้านไปใช้งานได้เลยนะครับคลิปนี้นะฮะขออนุญาตนำเสนอนะครับเป็นเจ้า MITSUBISHI TRITON นะครับ 2.4 GT Premium มันจะมีแบ่งออกมาเป็น 2 อย่างด้วยกันเดี๋ยวจะมาแนะนำแล้วก็บอกรายละเอียดสำหรับภายในคลิปนี้ให้กับผู้ลูกค้าที่เข้าใจอยู่แล้วหรือว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าใจหรือถ้าเกิดยังมีพี่ๆท่านใดที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะมีแบ่งออกมาเป็น 2 แบบด้วยกันแบบแรกเขาจะเรียกว่าเป็น GT Premium นะฮะเกียร์ธรรมดาแบบ6 สปีด 2 จะเป็น GT Premium ที่เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะมีการแบ่งระหว่างเรียกกันตามศัพท์ทางการนั่นคือตัวท็อปสุดเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน4ล้อตัวท็อปสุดเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อกับตัวท็อปสุดเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน2ล้อและตัวท็อปสุดเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อจะมีการแบ่งมาเป็นตัวเกรดแบบนี้นะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ สำหรับอย่างรถพวกนี้เนี่ยนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยนะครับอย่างตัวแผงด้านบนเนี่ยปกติมันจะเห็นเป็นตัวคานใช่ไหมครับแต่สำหรับแบบนี้เขาจะมีตัวแผ่นพลาสติกเนี่ยมาแปะบังทับอีกทีหนึ่งก็จะกลายเท่าว่าถ้าเกิดเราอยากดูตัวคานก็ต้องแกะด้านนี้ออกนะครับแต่เนี่ยได้มีการแกะ ออกก่อนหน้านี้อยู่แล้วเพราะว่าตอนเวลาที่เราล้างก็ต้องแกะทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดนะครับแบตเตอรี่นี่ใหม่ๆเลยนะฮะน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับแล้วก็ไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปนะฮะส่วนสำหรับตัวขุมกำลังเนี่ยก็จะเป็นตัว Common Rail DID นะครับเครื่องยนต์ 2.4 ครีมไมเวกดีเซลเทอร์โบนะฮะฝากระโปรงนี่สวยเลยนะครับแผงหลังเครื่องยนต์เดิม ABS มีมาให้นะฮะพวกแบบอย่างไส้ในลูกเกียร์นะครับหรือจะเป็นตัวระบบขับสี่เองก็ตามนะฮะตรงนี้ถือว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับต่อมานะฮะเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้างสำหรับสีด้านข้างเนี่ยสีเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันเดี๋ยวสำหรับอย่างตรงนี้นะครับเราก็จะมีการขัดสีให้กับลูกค้าใหม่หนึ่งรอบก่อนส่งมอบแล้วก็สปาภายในห้องโดยสารด้วยนะครับอย่างรถพวกนี้คือมันเป็นตัวรถใหญ่นะฮะบางทีอาจจะยังไม่ได้มีเจ้าของนะครับและช่วงนี้มันอาจจะมีฝนตกนะครับหรือว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ้างไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะในเรื่องตัวความสะอาดตรงนี้เราค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็เน้นในเรื่องตัวคุณภาพเป็นหลักเลยด้วยเช่นเดียวกันนะครับถึงจะเป็นตัวมือสองก็จริงแต่ก็อยากจะขายรถมือสองที่ถูกกว่าป้ายแดงและคุณลูกค้าได้รถที่สภาพเหมือนกับป้ายแดงนะครับส่วนของแต่งเนี่ยเราจะมีการใส่เป็นตัวคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านนะฮะ4ล้อเลยแล้วก็แม็ก ลายออฟโรดนะฮะแล้วก็ยางโอตานินะฮะเบิกให้ใหม่4เส้นแล้วก็ตัวแม็ก4วงนะครับส่วนตัวช่วงลงช่วงล่างอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้ถือว่าทำมาได้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวแบบนี้มันลดเนี่ยประมาณล้านต้นๆเพราะนั้นเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูงนะฮะช่วงล่างในการใช้สำหรับใน on-road ก็ดีในออฟโรดก็ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการทำช่วงล่างออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะฮะนั่นคือโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับเป็นตัวโครงสร้างนิรภัย GOA นะฮะมาตรฐานไอเสียอะไรพวกนี้คือได้หมดนะฮะแล้วก็เป็นแบบเดิมๆตรงนี้เนี่ยเรามองกันอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับไททันเนี่ยมันไม่มีเครื่องที่เยอะมากกว่านี้ถ้าเกิดเป็นอย่างตัวเตี้ยก็เครื่องยนต์ 2.5 ถ้าเกิดเป็นตัวสูงหรือว่าจะเป็นพวกแบบอย่างปาเจโร่ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.4 แต่ไม่มีตัวเครื่องยนต์ที่เยอะกว่านี้ถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยมันเลยรีดแรงม้าออกมาได้เยอะมากมันเลยรีดแรงบิดออกมาได้เยอะมากขับสนุกแน่นอนนะฮะยังไงก็ลองมาทดสอบแล้วก็เปิดใจกับตัวไททัน All New คันนี้สักนิดหนึ่งรับประกันเลยว่าไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับตัวไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง มีการตัดด้วยโครเมียมและคิ้วกันศาสตร์ซ้ายขวานะฮะและ หลังคาด้านบนนะครับตรงนี้ก็ต้องใช้งานได้จริงด้วยนะฮะการรองรับน้ำหนักเนี่ยประมาณสักไม่เกิน10กิโลเนี่ยกำลังสวยเลยนะฮะมันจะเหมือนกับเป็นตัว rack แต่งไม่ใช่ rack ที่มันมีมาติดรถเป็นเหมือนกับตัว rack แต่งนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะเอาแบบให้ rack มันยาวกว่านี้หรือว่าให้ rack มันคมกว่านี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วก็ มือเปิดทั้ง4บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะตรงนี้เนี่ยเอากุญแจออกมาพอดีนะฮะกุญแจก็จะเป็นตัวกุญแจรีโมทแบบนี้ทรงสไตล์มิตซูแบบเดิมๆนะครับแล้วก็จะมีตัวปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะฮะส่วนทางด้านฝั่งคนขับเนี่ย จะมีเป็นตัวปุ่มนะฮะเรียกว่าปุ่ม Smart Entry ไว้กดเปิดหรือว่ากดล็อกตัวรถนะฮะโดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจไปเสียบขัน ใช้งานได้ง่ายครับเพียงแค่ปุ่มเดียวนะฮะตรงนี้ถือว่าจบทั้งหมดอีกอย่างก็คือในเรื่องของตัวระบบไฟนะรถพวกนี้ออปชั่นแม่งเยอะมากนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบตามตรงกันแบบนี้และก็ทุกอย่างเนี่ยคือต้องใช้งานได้จริงนะฮะเรามาดูตัวซ่องในกันบ้างนะครับประตูเนี่ยสำหรับ4ประตูเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดได้กว้างเพราะนั้นเนี่ยเวลาขึ้นลงโดยสารมันก็จะสบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีมือจับเสา A คู่หน้ามาให้นะฮะอันจะให้ดูตัวขอบข้างประตูนะครับหรือว่าเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คนะตรงนี้คือสวยมากนะฮะแล้วก็ชัดเจนทุกเม็ดแน่นอนนะครับเม็ดกลมคมเดิมสวยเห็นและชัดเจนไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวผิดรูปหรือว่าผิดเบี้ยวมาจากตัวเม็ดอื่นนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นตัวการทำรอย marking ไว้นะครับที่เป็นมาจากโรงงานเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูเปรียบเทียบได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวามือเอาซ้ายคือหน้ากับหน้า ส่วนสำหรับตัวตอนที่ 2 คือหลังกับหลังเอาไปแบบนี้ได้เลยนะฮะเบาะคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ หลายคนเนี่ยไม่รู้นะว่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นยังไง ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีออกมาเป็น 2 แบบด้วยกันนะฮะนั่นคือ 6 ทิศทางกับตัว 8 ทิศทางนะครับ อย่างไททันเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ทราบเราก็สามารถเล่นดูได้เลยนะฮะอย่างเดินไปหน้านี่ 1 2 3 4 5 6อันนี้ 6 ทิศทางนะฮะยังไม่ใช่เป็นตัว 8 ทิศทางนะครับคราวนี้เนี่ยตัวตอนหลังนะฮะ1 signature นั่นก็คือจะมีเป็นตัวแอร์ตอนหลังนะครับมือจับเสาบีนะฮะมีมาให้ขึ้นลงโดยสารได้สบายเลยนะครับอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะสำหรับตัว signature สำหรับไททันยุคใหม่นะฮะนั่นคือระบบปรับอากาศที่มีอยู่บนเพดานตอนที่2นะฮะมือจับนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ก็ถือว่าดีนะครับแต่ก็ถือค่อนข้างที่จะดีนะฮะเพราะว่ามีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับตรงนี้เราก็สามารถปรับระดับความแรงแอร์ได้เลยนะฮะจากตัวบนเพดานนะครับเพราะนั้นเนี่ยแอร์เนี่ยมันจะเย็นกันทั่วถึงทั้งบริเวณรอบห้องโดยสารแน่นอน เพราะว่าอะไรครับอากาศมันก็จะมีการหมุนเวียนไม่ว่าจะเป็นตอน2หมุนไล่ออกมาไม่ว่าจะเป็นตอนหน้าหมุนไล่ออกมาแบบนี้แล้วก็อีกอย่างก็คือในเรื่องของตัวการโดยสารนะฮะตรงนี้ถือว่า นั่งสบายเก๊เก็บของคอนโซลกลางเนี่ยนะฮะก็จะมีเป็นตัวช่องเสียบไฟอีก2รูด้วยกันนะครับนี่ก็คือสำหรับตัวตอนหลังนะฮะเดี๋ยวด้านหน้าเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยที่อันลืมมีการได้อธิบายให้กับลูกค้าได้ฟังไปอันนี้ลืมต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คือจะมีอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์นั่นเขาเรียกว่ากล้องมอง360องศานะฮะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับสำหรับตัวล้อลงล้อหลังนะฮะกระบะท้ายเดิมซอกในหัวเก๋งเดิมนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ 4x4 ที่บล็อกนะฮะมีมาให้ครบเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับส่วนสำหรับตัวด้านท้ายเนี่ยฝาท้ายเนี่ยนะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็ตัวมือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะส่วนกันชนเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 1 2 3 4 4 จุดด้วยกันนะครับไฟท้ายนี่ก็จะเป็นตัวรูปเครื่องหมายคำถามนะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่างปาเจโร่หรือว่าไททันก็จะเป็นตัวดีไซน์และโฉมไฟเหมือนกันนะครับส่วนคราวนี้เนี่ยตัวมือเปิดตรงนี้น่าจะเป็นตัวชุดแต่งนะครับเพราะว่ามือเปิดมันจะใหญ่มากแล้วก็เอาโครเมียมครอบไปอีกทีหนึ่งสปอยเลอร์หลังแบบ ducktail นะฮะยังไงตัวขับสี่มันก็ต้องมีอะไรมากกว่าของเดิมอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมครับอันนี้มันไม่มีตัวแรงหน่วงนะฮะน่าเสียดายนะครับเพราะว่าอย่างแบบนี้คือเป็นตัวเชือกสลิงอยู่เลยไม่มีตัวแรงหน่วงมาให้นะฮะแต่ก็ตัวซอกด้านท้ายนะครับน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี แม็ก liner เดิมจากโรงงานนะครับนี่ก็คือสำหรับตัวเจ้า Mitsubishi รอบคันเดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันต่อครับโอเคครับเราเข้ามารับชมด้านในกันบ้างนะฮะสำหรับตัวภายในเนี่ยเปิดไฟอ่านแผนที่ด้านบนก่อนจะได้สว่างขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับคอนโซลหน้าก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยให้ครบนะฮะแล้วก็สำหรับตัวเครื่องเล่นนะฮะจะเป็นจอแบบ touch screen นะครับส่วนใหญ่เนี่ยของมิตซูเนี่ยก็จะเป็นจอแบบนี้ถามว่าดีไหมดีนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวของตรงรุ่นแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับสำหรับอย่างรถพวกนี้คือมันรองรับภาษาไทยแล้วก็ช่องใส่ CD นะฮะจะอยู่ด้านหลังตัวจอ touch screen ตรงนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่เป็นแบบนี้เลย นะฮะก็จะมีตัวเสียบพวกแบบอย่าง map card นะครับ SD card SD card ตัวใหญ่นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวใส่ช่อง CD นะครับถ้าเกิดเราจะเอาขึ้นเหมือนเดิมนี่ก็แค่นี้นะฮะ Panel นะครับแล้วก็ Navigator มีมาให้ครบนะฮะนี่อย่างพวกบลูทูธอะไรพวกนี้ลองดูรายการปรับเปลี่ยนบลูทูธโอเคโอเคงั้นก็ถ้าเกิดอย่าง standard เนี่ยก็คือจะเป็นพวกแบบอย่างบลูทูธนะครับแล้วก็ที่เสียบช่องเสียบไฟอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะฮะแต่ถือว่าตัว map นี่ซูมได้นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะมันจะมีเป็น 3D กับตัว 2D อันนี้คุณลูกค้าก็เลือกเล่นได้เลยนะครับส่วนแอร์เนี่ยเป็นแบบปรับ auto นะฮะ Dual Zone option มันดีมากนะครับถ้าเกิดอย่างใน option พวกนี้ส่วนใหญ่จะอยู่กับรถ SUV เยอะนะฮะแต่สำหรับอย่าง4ประตูตัวสูงใส่ option มาให้ถึงขนาดนี้อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ไฟผ่าหมากนะฮะด้านล่างก็จะเป็นตัวปุ่มแรกนะครับเรียกว่า BSM นะฮะหรือว่า Blind Spot นะครับมันจะเป็นตัวช่วยแจ้งเตือนตอนที่มีรถจะเร่งแซงมาด้านข้าง ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัว parking sensor เซนเซอร์ถอยหลังสามารถเปิดปิดการทำงานได้นะฮะส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัว diff lock นะครับ diff lock นี่ก็คือจะเป็นการล็อกตาย4ล้อเลยความหมายถ้าเกิดเราพูดกันแบบศัพท์บ้านๆจะเป็นความหมายแบบอย่างนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ auto start stop ตรงนี้สามารถใช้งานได้จริงนะฮะและมันก็จะดับโดยอัตโนมัติเลยนะครับพอเวลาที่เราเหยียบคันเร่งมันก็จะกลับมาติดเหมือนเดิมแต่พวกเนี้ยถ้าเกิดจะใช้แบบให้ได้เห็นผลแบบดีๆเลยนะฮะพอเวลาเราจอดติดไฟแดงน่าใช้แต่ถ้าเกิดยังเราขับปกติทั่วไปหรือว่าอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้เบรกเยอะเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็ USB แล้วก็ช่องเสียบไฟหรือว่าตัวช่องต่อบุหรี่นะครับเกียร์ก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบ6 speed นะฮะก็คือ5เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังคราวนี้อาจจะเข้าตัวกล้องมองหลังให้ดูนะครับ นี่เลยนะฮะมันจะเป็นในรูปของลักษณะแบบนี้นั่นคือกล้องหน้ากล้องด้านข้างกล้องด้านท้ายนะครับกล้องด้านหน้าเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงตัวกันชนด้านล่าง แล้วก็กล้องด้านข้างเนี่ยจะอยู่ใต้กระจกมองข้างกล้องด้านท้ายก็เหมือนอย่างที่เราดูไปเลยส่วนสำหรับตัวจอเนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัวกล้องมองหลังแบบเต็มนะครับ ดูความละเอียดมันนะฮะเส้นลายอะไรพวกนี้คือมันเลี้ยวตามพวงมาลัยได้นะครับอันนี้ถือว่าดีมากนะอันค่อนข้างดีชอบเลยถ้าเกิดอย่างรถรุ่นใหม่ๆแล้วมีแบบนี้มาให้เยอะๆเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากจริงนะครับส่วนระบบขับ4เนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนได้หลายแบบนะครับเราถ้าเกิดเป็นตัวปุ่มด้านนอกก็จะเป็นตัว ช่วยลงทางลาดชันแล้วก็ขับในพื้นผิวถนนที่มันขรุขระนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างขับ4ปกติทั่วไปก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะฮะ2 4H 4HL นะครับชื่อเรียกมันอาจจะเรียกยากหน่อยนึงแต่ความหมายเนี่ยมันก็เหมือนกับตัวขับ4พวกรุ่นอื่นนะครับแต่มันจะเพิ่มการปรับโหมดมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวกแบบอย่างไว้ใช้ขับ4เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งพวกแบบอย่าง 4 Low 4 High อะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะเพิ่มมาอีกนิดนึงในเรื่องตัวการใช้งานหรือว่าการขับแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างตัวปีใหม่ๆเนี่ยมันจะมีตัวนี้ด้วยนะครับขับบนพื้นผิวทะเลทรายขับบนพื้นหิมะมีพวกนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็เราอยากจะยิง diff lock นะฮะลองทดสอบดูนู่นดูนั่นดูนี่อันนี้ได้เลยนะครับส่วนตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบ multifunction ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นตัวมัลติมีเดียนะฮะระบบคำสั่งเสียงกดรับกดวางเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะแล้วก็เปลี่ยนขึ้นเป็น channel นะครับก็สามารถควบคุมได้จากตัวสวิตช์บนพวงมาลัยนะครับส่วนทางด้านฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบอย่าง voice control นะฮะตัวจอ MID ที่อยู่ตรงกลางมาตรวัด นะครับเป็นจอสีนะฮะตรงนี้ถือว่าสวยเลยนะครับอุณหภูมินะฮะตัวแสดงการตั้งค่าแจ้งเตือนนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้คือรถมันจะดับนะฮะเพราะว่าเปิด auto start stop ไว้นะครับอันนี้คือมันใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะ run เร็วนะครับกระจกก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ central lock ตัวนี้ยังไม่ได้มีให้มาแบบกดนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็น central lock แบบ automatic นะครับถ้าเกิดอันจำไม่ผิดเนี่ยตรงนี้อันว่าน่าจะใช่อย่างตัวโฉมเก่าเนี่ยความเร็วต้องถ้าเกิดขับในความเร็วเกินประมาณสัก80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็จะล็อกให้โดยอัตโนมัติตัวนี้อ่านว่ามันน่าจะเป็นแบบเดียวกันเพราะว่าตัวปุ่ม central lock ยังไม่ได้มีการใส่มาให้นะครับ Engine Start นะฮะมองข้างและพับกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ Traction Control เซ็นเซอร์กะระยะการชนด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยจะเป็นตัดแสงอัตโนมัตินะฮะมันจะถ้าเกิดอย่างตัดแสงอัตโนมัติกับตัวไม่ได้ตัดแสงเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วแน่นอนนะครับแล้วก็ช่องเก็บแว่นตาไฟอ่านแผนที่อันนี้ตัวเปิดแอร์ตอนหลังอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ที่บังแดดนะฮะกระจกแต่งหน้าเนี่ยจะมีเฉพาะฝั่งคนนั่งข้างคนขับอันนี้เสียนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเอาจริงๆน่าจะมีมา2ฝั่งแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟออโต้แต่ถ้าเกิดเราดูองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดแล้วคือออปชั่นสำหรับตัวรถรุ่นนี้ถือว่าเยอะมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นคันที่น่าใช้มากสำหรับตัวเกียร์ธรรมดาขับ4และขับโคตรสนุกนะฮะขับโคตรสนุกขับโคตรมันนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำนี้อีกทีนึงไปครับเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าไททันขับ4นะฮะพี่ๆทุกท่านครับถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็กิ้งก้างมาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับออกได้ทุกอาชีพครับออกได้ทุกรายได้นะฮะไม่ว่าคุณจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็ตามแต่อย่างที่ร้านเราเนี่ยถึงไททันเขาจะมองเป็นตัวแบรนด์รองก็จริงนะครับแต่ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เทียบเท่ากับพวกแบบอย่างโตโยต้าหรือว่าอีซูเลยด้วยซ้ำนะฮะโทรศัพท์คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 759,000 บาท อันย้ำนะครับ 759,000 บาทนะฮะเอาได้เอาเลยครับลุยได้ลุยเลยอยากได้ขับ4ไว้ใช้งานเป็นของตัวเองแนะนำเจ้าคันนี้รับรอง confirm ว่าโคตรขับสนุกนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับยังไงก็ต้องขอฝากน้องไททัน All New คันนี้ไว้ด้วยและเดี๋ยวมาเจอกันหน้าร้านครับสวัสดีครับ